สิ่งดีๆ ขอพระองค์เจ้าที่จะ ทรงนำ ในการที่ ลูกหลานและตัวของลูกเอง ที่จะเดินตามทางของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในความฮักความเมตตาของพระองค์ในวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์ และขอพระองค์เจ้าที่จะเล้าโลมจิตใจลูกหลานของลูก และตัวลูก ให้ได้อยู่ในทางของพระองค์ สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ ลูกหลานได้เข้ามา คารวะ ข้าพระองค์ขอพระเจ้า ที่จะ อวยพระพร ครอบครัวโอ จอยน้องเจคอบ และแม่พันธุ์น้องต้อย แล้วก็ครอบครัวของตัวลูกเองอุ้มออน น้อง ท็อต น้องพี น้องพอเพียงขอพระองค์เจ้าที่จะอวยพระพรเขาเล้าโลมจิตใจเขา สรรเสริญพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำไปทุกๆที่ ที่ลูกหลานครอบครัวของลูก ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ในหนตำบลใดก็ขอพระองค์เจ้าที่จะทรงนำเขาไปในทางของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ลูกขอมอบ ทุกๆคนในวันนี้ไว้ในการทรงนำไว้ในร่มพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น
สรรเสริญพระองค์สรรเสริญ
เออ
ไหวพรไปได้
ให้สุขใจ
ดีที่ขอธุรกิจการงาน
สวัสดีขอให้ดีตลอดไป
ทุกๆคน
สวัสดีวันสงกรานต์
ที่จะ ก้าวถึง
สวัสดีปีใหม่
หน้าต่อไปด้วยพระคุณของพระองค์
ไทย สวัสดีขอให้สุขใจ
ขออยู่ดีสูงขอ
สวัสดีขอให้ดีตลอดไป
สุขภาพแข็งแรงทุกคน ข้ามเลยเหรอ
สวัสดี
ขอ พระองค์เจ้าที่จะอวยพระพรครอบ
วันสงกรานต์
และน้องพอเพียง
สวัสดีปี
ให้
ใหม่ไทย
เรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังีสือขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์
สวัสด ขอให้สุขใจ สวัสดีขอให้ดีตลอดไป
ขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์
ซ่อมคอมเก่ง
สวัสดีวัน
ในพระนาม
ๆซ่อมได้ทุกอย่าง
สงกรานต์ สวัสดีปีใหม่
ไ
ไทย สวัสดีขอสวัสดี วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย
หนึ่งสองสาม
สวัสดี ขอให้สุขใจ สวัสดี ขอให้ดี
วันนี้ก็เป๋นวันดีวันปี๋ใหม่
สวัสดีวันสงกรานต์
นั่ง นั่ง นั่ง
สวัสดี
นั่งตัวอย่างให้มาเร็ว
สวัสดี ขอให้สุขใจ
ไปหาต่อ หาต่อ หาต่อ
สวัสดี ขอให้ดีตลอดไป สวัสดี
จะปิดวิดีโอแหละ
วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ขอให้สุขใจ สวัสดี ขอให้ดีตลอดไป สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ขอ สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ขอให้สุขใจ สวัสดี ขอให้ดีตลอดไป สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ขอให้สุขใจ สวัสดี ขอให้ดีตลอดไป สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดี ขอให้สุขใจ สวัสดี ขอให้ดีตลอดไป สวัสดีวันสงกรานต์